ตัวแดงโหนดสิงห์พยัคฆ์ ท่านฉับ จากกระบี่ครับ ตัวดำโหนดแซมเพชรพันล้านนะ ถุงเงิน
พี่เลี้ยงควายดำเข้าไปค้ำตัวดำนะ ราคาเบียดเสมอแดงนะ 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 ตัวแดงเลยจังไอ้แดงแทงเข้ามา ไอ้ดำก้ม ไอ้ดำอัดไป เกลียวเลียกัน ไอ้แดงอัดเข้าไป ไอ้ดำยังเข้ามา ไอ้ดำแทง ไอ้ดำขึ้นบน สมาชิก ไอ้ดำทิ่มเข้าไป ดุเดือดแล้ว ดุเดือดแล้ว สมาชิก คู่นี้ดุเดือดแล้ว เบอร์ดำนะ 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 เบอร์แดงละ เบอร์แดง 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 เบอร์แดงนะ เบอร์แดง เบอร์ดำละ เบอร์ดำ เบอร์ดำ เบอร์แดง เบอร์ดำ เบอร์แดง เบอร์ดำ เบอร์แดงนะ ความมันบังเกิดขึ้นแล้วนะ ความมันบังเกิดขึ้น ไอ้แดงทิ่มเข้ามา ไอ้ดำก้ม เบอร์ดำนะ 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 ราคามาเบอร์ดำเลยนะ ราคามาเบอร์ ตอนนี้อยู่ถือแข็งๆ นะ สมาชิก วันนี้นะ ราคาเหวี่ยงมาดำ ราคาเหวี่ยงมาดำเลยนะ คู่นี้บีบหัวใจทุกเสี้ยววินาทีนะ คู่นี้บีบหัวใจทุกเสี้ยววินาทีนะ ไอ้แดงอีต่อ ไอ้แดงอีต่อ ไอ้ดำดูแล้วหัวตรง ไอ้ดำไป ตัวดำนี่ลาลามันมีไปหลังกันนะ ตัวดำนี่พอลาลามันมีไปหลังกันนะ เบอร์ดำนะ เบอร์ดำ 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 ไอ้ดำโยก ไอ้ดำตอดกาวาลู ไอ้ดำอีต่อ หัวตรงลาว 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 ไอ้ดำขึ้นเบง ไอ้ดำขึ้นเย็กไว้ ราคามาดำแล้วนะ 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 ราคาพลิกมาดำต่อแล้วนะ ราคาพลิกมาดำต่อแล้วนะ ราคาพลิกมาอยู่ดำแล้วนะ ราคาเบียดอยู่ดำนะ ราคาเบียดอยู่ดำนะ ตัวดำนี่โหนดแซมเพชรพันล้านนะ มีรอยถุงเงินนะ ส่วนตัวแดงก็โหนดสิงห์พยัคฆ์นะ รอยท่านฉับ วันนี้ได้เลยตัวแดงตาปิดตรงอย่างไอ้ดำ ทิ่มไอ้ดำจี้ปลายโยนมา ดำต่อนะ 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 ดำทิ่ม แทงหูเข้าไป ราคาไหลลงไปดำนะ ราคาไหลลงไปดำนะ คู่นี้คู่บีบหัวใจกันนะ ไอ้ดำอัดมา ไอ้ดำทิ่มเข้ามา ไอ้แดงว่าพรือไม่ปิดตรงจัง ไอ้แดงวันนี้เดี๋ยวหัวชน ตัวดำเนี่ยถุงเงินนะ ตัวดำไม่ถุงเงินนะ ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำนะ